Career Development มีความสำคัญกับองค์กรอย่างไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วทุกคนก็ต้องการเมื่อมาทำงานแล้วก็อยากมีความเติบโต มีความก้าวหน้าเมื่อเขาทำงานสำเร็จนะฮะ องค์กรเองก็ต้องมีการวางแผนเรื่องพวกนี้ให้พนักงานมีการเติบโตนะครับ ก็ส่วนหนึ่งต้องการทำเพื่อให้เกิดเกิดแรงจูงใจในการทำงาน ว่าเขาทำงานแล้วเขาได้รับการดูแลในเรื่องของความก้าวหน้าทางสายอาชีพของเขานะครับ อันนี้ก็เพื่อให้เกิด engagement หรือความผูกพันกับองค์กรด้วย ว่าเมื่ออยู่แล้วองค์กรมีการดูแลให้เขามีความก้าวหน้าในงานของเขาในอาชีพของเขา ครับหรือว่ายิ่งในองค์กรปัจจุบันเนี่ยยิ่งเริ่มมี องค์กรที่มีอายุเยอะๆก็ต้องมีการเตรียมคนเอาไว้สำหรับการสืบทอดตำแหน่งนะครับที่เราเรียก succession management เนี่ยนะฮะงั้น career development สำหรับคนที่จะเป็น อนาคตที่เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งสำคัญสำคัญขององค์กร จำเป็นที่องค์กรจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของการเติบโตให้กับพนักงานที่เป็น key person ของเขา ครับก็รูปแบบในการวาง career development ในปัจจุบัน มีความแตกต่างจากในอดีตพอสมควรนะครับ เนื่องจากธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยมีแต่ละธุรกิจจะมีความหลากหลายมากขึ้น ในอดีตธุรกิจ แต่ธุรกิจหนึ่งมักจะทำธุรกิจเดียว หรือมีงานในธุรกิจแบบฟังก์ชันเดียวนะครับ ก็จะรู้คนก็จะเติบโตเป็นแบบเป็นเป็นไซโล ก็จะรู้ด้านเดียว ปัจจุบันธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจนะฮะก็มีการ ทำธุรกิจที่มีหลากหลายธุรกิจอยู่ในตัวเดียวกัน ที่เรียกว่า conglomerate นะฮะเป็น business unit มากขึ้น อันเนี้ยธุรกิจในปัจจุบันมักจะวางแผนให้คนสามารถ อยู่ได้ในหลาย ๆ ธุรกิจ เห็นภาพธุรกิจหลาย ๆ อย่างดังนั้นการวางสร้างคนให้เติบโตใน career เนี่ยก็พยายามให้คนเนี่ย มีความรู้นะครับ มีความก้าวหน้าได้ในข้ามธุรกิจก็ได้ ข้ามอาชีพก็ได้นะเช่นเคยอยู่ ขายก็สามารถไปอยู่ทางด้านวางแผนการผลิตก็ได้ หรือไปอยู่ทางด้าน เอช อาร์ ก็ได้นะครับ เพื่อให้คนเห็นทุกๆฟังก์ชันในธุรกิจไม่ได้แบบเป็นเติบโตว่าต้องอยู่ใน career ตลาดก็ต้องอยู่ตลาดตลอดไปจนจนเลิกทำงานนะครับในปัจจุบันธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยมักจะวางให้คนเนี่ยสามารถเรียก cross discipline หรือ cross function ได้นะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจภาพธุรกิจในองค์รวมเนี่ยมากขึ้น เพื่อการเติบโตเพื่อสร้างให้คนเนี่ยมีความพร้อมจริงๆในการที่จะบริหารธุรกิจในอนาคต ครับ สำหรับกระบวนการในการทำ Career Development นะครับ ในมุมที่ผมมีประสบการณ์ทำมาเนี่ย เรามักจะมองภาพของธุรกิจก่อนนะครับ ว่าธุรกิจมี หลักๆมีหน้าที่มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ แล้วในบริษัทเองมีการวาง structure หรือโครงสร้างตำแหน่งให้คนอย่างไรนะครับ เราก็จะวาง career เนี่ยให้คนเนี่ยเติบโตได้ทั้งสองแกนนะครับ แกนที่เป็นแกนตรงก็คือคือเติบโตได้ในเชิงของระดับของเขานะครับ เช่นการเติบโตจากระดับหนึ่งไปสองไปสามโดยมีเกณฑ์ในเรื่องของหลักๆ โดยทั่วไปผมก็เข้าใจว่าทุกคนก็คงดูเรื่องของผลงานนะครับ หรือเราก็ดูเรื่องของตัวที่ว่าเป็นศักยภาพของเขาที่จะเติบโตนะครับ หลายที่ก็ดูเรื่องของ competency ด้วยนะว่าเขามี competency เช่นมีเรื่อง leadership competency ไหมที่จะเติบโตขึ้นเป็นระดับเป็นผู้บริหารได้ในอนาคต อันนี้เป็นมองในแง่ของแนวตั้งนะฮะ ในแง่แนวนอนเราก็ต้องมีวาง career ให้คนเนี่ยเติบโตสามารถข้ามไปในงานอื่นๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ เช่นเคยอยู่ทางด้านผลิตก็สามารถเติบโตไปดูเรื่องของสิ่งแวดล้อม ไปดูเรื่องของตลาดดูเรื่องวางแผนธุรกิจได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวในการวาง career development ของเรา นะครับ ผมมองปัจจัยในความสำเร็จในการบริหาร career ของพนักงานเนี่ยนะครับหรือ career management เนี่ย factor สำคัญก็คือ เรื่องของสองเรื่องด้วยกันนะครับผมมองว่าหนึ่ง communication ก็คือพนักงานจะต้องรับรู้ว่า วิธีการในเรื่องของการบริหารความก้าวหน้าของพนักงานเนี่ยบริษัทใช้แนวทางอย่างไรนะในการดูแลนะครับ เพื่อพนักงานจะได้มีความรู้สึกว่าบริษัทดูแลเนี่ยอย่างเป็นเป็นธรรมนะครับอันนี้สำคัญที่หนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของการ communication อันที่สองคือการการ walk the talk ของเรานี่แหละฮะก็คือการที่เราพยายามบริหารทุกอย่างเนี่ยอยู่บนเกณฑ์นะครับที่พนักตอบคำถามพนักงานได้พนักงานต้องรู้สึกว่า สิ่งที่เราบริหารพนักงานอยู่เนี่ยเขาได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมเกณฑ์ที่ที่ผมบอกนี่จะต้องเป็นเกณฑ์ที่พนักงานรับรู้ได้เลยว่ายุติธรรมและได้รับการ เป็นที่ยอมรับและพนักงานเนี่ยรับรู้เรื่องนี้พวกนี้โดยโดยโดยอย่างเข้าใจนะฮะอันนี้เพื่อเพื่อให้ทางนี้จริงๆวัตถุประสงค์หลักคือเราต้องการให้พนักงานเกิดความผูกพัน นะเกิด engagement กับองค์กร ถ้าเขาเกิด engagement กับองค์กรที่ดีเนี่ยการวาง career ที่ดีเนี่ยมันก็จะช่วยส่งเสริมให้ พนักงานมีความทุ่มเททำงานนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือผลลัพธ์ก็คือ productivity ของบริษัทของธุรกิจก็จะเพิ่มขึ้นด้วย